เพื่อให้สื่อนี้สามารถเข้าถึงผู้พิการทางสายตาและผู้พิการทางการได้ยินอย่างทั่วถึง ผู้จัดทำจึงได้จัดให้มีการพากย์เสียงและบรรยายภาษาไทย ตอนที่ แปด บันไดม้า-ปากช่อง สถานีบันไดม้าถึงสถานีปากช่องระยะทาง หก กิโลเมตร เมื่อผ่านสถานีบันไดม้ามาแล้ว ทางรถไฟในช่วงนี้เริ่มเบี่ยงไปทางด้านซ้ายมือเพื่อหลบแนวก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดสำหรับรถยนต์ และเมื่อทางรถไฟผ่านแนวการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดสำหรับรถยนต์เรียบร้อยแล้ว แนวทางรถไฟก็ได้เบี่ยงขวากลับเข้ามาสู่แนวทางเดิม และสำหรับแนวเส้นทางรถไฟในช่วงนี้จะเห็นได้ว่ามีการก่อสร้างคันทางสำหรับการวางรางคู่ พร้อมกับร่องน้ำบริเวณกึ่งกลางระหว่างทั้งสองทาง สำหรับแนวทางรถไฟที่วิ่งอยู่นี้ คือแนวทางรถไฟที่ถูกวางขึ้นใหม่จากโครงการรถไฟทางคู่ ส่วนแนวทางรถไฟเดิมนั้นอยู่ทางด้านขวามือ จากจุดนี้แนวเส้นทางรถไฟจะเริ่มเบี่ยงไปทางด้านซ้าย ซึ่งความคืบหน้าของการก่อสร้างทางคู่บริเวณนี้ ถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก ทางรถไฟเดิมซึ่งถูกจัดวางขึ้นใหม่ ซึ่งถูกปรับแก้รัศมีทางโค้งให้กว้างขึ้น สำหรับเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีบันไดม้าถึงสถานีปากช่อง เมื่อพูดถึงสถานีปากช่องแล้ว คงไม่มีประวัติศาสตร์ใดที่จะทำให้ชาวอำเภอปากช่อง และคนโคราชมีความภาคภูมิใจน้อยไปกว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น คือเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครั้งเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเสด็จพระราชดำเนินออกเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยประทับขบวนรถไฟพระที่นั่ง จากสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา และขบวนรถไฟพระที่นั่งก็ได้เคลื่อนออกจากสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา วิ่งมาตามเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพ อยุธยา บ้านภาชี สระบุรี ชุมทางแก่งคอย ปากช่อง นครราชสีมา ซึ่งในระหว่างการประทับบนขบวนรถไฟพระที่นั่งนั้น ขบวนรถได้จอดแวะตามสถานีรถไฟต่างๆ ซึ่งมีการตั้งซุ้มรับเสด็จ ซึ่งแต่ละแห่งที่ขบวนรถไฟพระที่นั่งได้หยุดพักนั้นได้มีราษฎรและประสบนิกรเข้าเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก และขบวนรถไฟพระที่นั่ง ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดถวาย ก็เข้าจอดที่สถานีรถไฟปากช่อง ซึ่งเต็มไปด้วยประสบนิกรและราษฎรที่มาเข้าเฝ้ารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และตอนนี้ขบวนรถก็กำลังเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่สถานีรถไฟปากช่อง ซึ่งถือได้ว่าสถานีรถไฟปากช่องเป็นสถานีรถไฟในเส้นทางสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้ศึกษาเรียนรู้มาอย่างยาวนานตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี